ตรงนั้น โอเค
กูปิดมืด
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคเข้า
สองมันปีนออกไปแล้วชั้นสองแล้วปีนออกไปแล้ว
นี่เรา
ทางขวา
ได้คนหนึ่ง
คน
โอ้โหข้างในของแม่งโคตรเยอะ
ครับ
ตรงกูฆ่าได้ตัวหนึ่ง
อืม
แป๊บนะ กล้องเหรอ
ไม่ใช่ก็โคตรบอกมีลงข้างๆเนี่ย
บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
137 137มาร์คสี่
เราอยู่ตรงกลางนะระวังนะ
เอ้ย
อืม
โอ้ยนี่แม่งอย่างแรง
โอเค
เย้ยกูหายละ
มันเหลือแค่สามคนไม่ก็ไม่แค่นะ
โอเคให้ไอซ์เข้าไปก่อน
อืม
กูมืด
รอเข้าไปซ้อนเลยนะ เข้าหลัง ล้ม
โอ้กูตาย โอ้ยเต็มเลย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยข้างบนดาดฟ้าหนึ่งตัว สองตัว โอ้เชี่ยล้ม
โอเค
โอเค
เออเป็นไงล่ะ
วู้ฮู้